สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft หนึ่งร้อย วันบนเรือแพนะผมหรือว่า Raft ใน Minecraft นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นวันให้ตรงบนขวานะผมเปิดมาวันแรกผมก็มุ่งตรงไปที่กล่องครับผมเปิดดูมีอะไรมั่งก็มีเบ็ดตกปลาสามอันสมุดหนึ่งอันแล้วก็กล้วยสี่อันนะครับผมผมก็เลยลองเปิดสมุดดูครับผมมันก็มี trick เอาตัวรอดเล็กๆน้อยๆในสมุดให้นะครับผมต่อไปสิ่งที่ทุกคนมีก็คือเบ็ดซึ่งก็ไม่ต้องถามว่าจะทำอะไรตกปลานั่นเองซึ่งตอนตกปลาเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้นะครับผม โอเคได้ดินก็ถือว่าดี โอเคผมว่าตัดดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินเออได้ใยแมงมุมโอเคเอาไปทำเตียงได้นะผมเดี๋ยวต้องเก็บไปอีกสักนิดเดี๋ยวก็ได้เตียงละอย่างต่อมาเลยผมจะเริ่มขุดไม้นะผมโดยจากขุดจากเรือนั่นแหละ นี่คือของที่ผมได้ทั้งหมดจากการตกปลานะครับผมอย่างต่อมาเลยผมจะเอาดินมาต่อนะผมเป็นทางสร้างแพไปให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผม อย่างต่อมาผมก็จะเอากล้วยที่ได้มาปลูกนะครับผมก็น่าจะเอามาเป็นไม้ได้นะครับแล้วผมก็ได้ไอ้ไม้ไผ่เนี่ยนะผมน่าจะเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้นะผมถ้าเกิดเราหาหินเอามาสร้างฐานได้หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วผมนอกจากผมตกปลาแล้วก็แกล้งเพื่อนไม่ก็เพื่อนแกล้งผมเนี่ยแหละ โอเคพอผมมีดินเยอะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาดินมาต่อตรงที่มันเป็นดินเพิ่มมาผมเพื่อขยายแพแล้วก็เอามาปลูกต้นไม้ได้ด้วยพอตกกลางคืนพวกผมก็นำไม้ที่ทุบจากเรือนะผมนำมาคราฟเป็นโต๊ะคราฟนะครับ อย่างต่อมาผมผมก็เอาทองที่ขุดได้มาสี่อันนะผมอย่างแรกเลยที่ผมจะ craft ก็คือผมจะ craft เป็น pickaxe แล้วก็พลั่วนะครับผมเอามาขุดพวกทรายพวกนี้นะครับแล้วอยู่ดีเพื่อนผมก็ตกปลาได้บล็อกเพชรมาผมผมก็เลยเอา pickaxe ทองเนี่ยแล้วผมไปขุดบล็อกเพชรแต่ว่าให้ภาพมันบรรยายครับ หลังจากที่ผมกับเพื่อนพลาดโดยการเอา pickaxe ทองไปขุดบล็อกเพชรผมก็มาปลูกข้าวใช่แค่นั้นแหละครับผมเออผม stun ไปประมาณห้านาทีหลังจากที่เผลอเอา pickaxe ไปขุดบล็อกเพชรแล้วมันไม่มีอะไรเลยวันที่สองตอนรับวันอันสดใสก็ฝนตกก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก ตกปลาในวันนี้ผมผมก็จะมาตัดต้นกล้วยนะผมที่เราได้ปลูกกันไว้ผมเอาไปสร้างบ้านนะครับซึ่งต้นกล้วยนี้เวลาเอามาทำไม้ผมมันจะเป็นไม้สีเขียวนะครับซึ่งวันที่สามถึงวันที่สี่นั้นก็ไม่มีอะไรมากเลยนอกจากผมตัดต้นไม้อย่างเดียวงั้นก็ข้ามไปเลยวันที่ห้านั้นผมก็เริ่มจะต่อเติมบ้านผมโดยการเอาไม้ที่มันกั้นอยู่เนี้ยผมตัดออกไปบางส่วนนะผมแล้วก็เอาบล็อกดินมาวางแทนเพื่อจะได้ปลูกผักเพิ่มขึ้นนะครับ ในวันที่หกนั้นนะผมผมก็ตัดสินใจที่จะเอาไม้ที่มีอยู่ในตัวผมเอามาต่อเติมบ้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมซึ่งบล็อกที่ใช้คือบล็อกที่ตัดจากต้นกล้วยที่มันเขียวๆครับ อยู่ดีๆระบบการอัดหน้าจอของผมมันก็หายนะผมก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่แปดแล้วนะครับผมผมก็ได้ต่อเติมบ้านนะผมแล้วก็ craft เตียงนอนนะผมซึ่งการ craft เตียงนอนผม craft มาจากใยแมงมุมที่ผมได้มาจากการตกปลามาทำเป็นขนแกะแล้วก็เอามาผสมกับต้นกล้วยนะผมที่มันเป็นเขียวๆครับแล้วก็ได้มาเป็นเตียงนะครับซึ่งผมก็ได้ทำเตาถ่านนะผมแล้วก็เหล็กนี่ก็เอามาจากการที่นำเหล็กเข้าไปเผาในเตาถ่านนะผมซึ่งผมก็จะ craft เป็นชุดเกราะนะครับแล้วก็ถังน้ำหนึ่งถังวันที่เก้านะผมผมก็ได้เอาไม้นะครับผมมาต่อเติมบ้านนะผมให้มันเป็นบ้านก็น่าจะเป็นบ้านแหละซึ่งในระหว่างที่ผมตกปลาผมตาผมก็ได้ไปเห็นชาวบ้านกับลามานะครับผมผมก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนว่าจะเอาเบ็ดตกปลานะผมลากชาวบ้านเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วพอผมทำได้สักพักชาวบ้านก็ขึ้นมาในบ้านผมแต่ว่าสิ่งที่ยากกว่าเอาเข้ามาบนบ้านนั่นก็คือเอาชาวบ้านเข้ามาในประตู และหลังจากที่ผมและเพื่อนพยายามกันมาอยู่หลายนาทีก็สำเร็จเรียบร้อย โอเคผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ อี พี สองก็น่าจะมาถ้าเกิดพวกผมไม่ขี้เกียจเล่นแล้วก็ขี้เกียจตัดต่อกัน